ไปทำ in-ear แบบ custom มาครับผม เขาก็แบบใส่แว็กซ์ในหูอะไรเงี้ย แล้วก็พิมพ์เป็น เหมือนแบบ เป็นหูฟังที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบเข้ากับหูเราโดยเฉพาะเลย เวลาใส่มันก็จะได้ไม่หลุดนะครับผม ก็เป็นแฟนคลับช่วยกันทำให้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ <laughs> ผมเอาเป็นสีดำข้างหนึ่ง เป็นสีม่วงข้างหนึ่ง เพราะว่า ผมชอบสีดำมันสวยดีอะไรเงี้ย แบบไปเห็นที่ร้านแล้วเขามีเหมือนเป็นโมเดลที่เป็นสีดำอะไรเงี้ย ผมชอบ แล้วก็สีม่วงก็เป็นสีประจำด้อมนะครับผม เป็นสีประจำ อ่า ด้อมชาวมูของผมเอง ก็เลยเป็นสีดำข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นสีม่วงข้างหนึ่งครับผม ก็ ที่ร้านบอกว่าน่าจะอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมถึงจะทำเสร็จก็จะได้ใช้ครับผม Sure. Hello บอมุ เมียนมาแฟน Hello ฮะ <laughs> กินตีน้อยดูไม่ได้ เอ้า <laughs> กินก่อนก็ได้ครับ กินข้าวหรือยังกินแล้วครับผม เมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ เมื่อหลายชั่วโมงที่แล้วผมกิน ส้มตำครับ กิน ตำ ตำหลวงพระบางครับ <laughs> กับ อะไรนะ ลาบหมู แล้วก็ไก่ย่างครับ วันนี้ไปเรียนร้องเพลงมาเป็นไงบ้าง ก็ดีครับ ผมไปเรียนร้องเพลงกับ พี่กรีนนะครับ เรียนมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่ ก่อนงานฟีดแป๊บนึง งานฟีดที่ผมร้อง เพลงของ Scrubb กับเพลงมะเหมี่ยว แต่ตอนนั้นน่าจะเรียนไปแค่ครั้งเดียวเองมั้ง อืม เหมือนแบบเรียนเกี่ยวกับ เทคนิค การร้องเพลง การหายใจ วิธีร้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าผมแบบยัง ยังแบบ ร้องไม่ถูกอะไรเงี้ย แบบโปรเจกต์เสียงไม่ถูก ก็ เวลาร้องก็จะทำให้แบบเหนื่อยง่าย แล้วก็ ร้องไม่ถึงคีย์อะไรอย่างงี้ด้วย อืม แบบพี่เขาก็ช่วยแก้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็ก่อนงานคอนอาสาอะไรเงี้ย เขาก็ช่วยด้วยเหมือนกัน ใช่ แล้ววันนี้ผมก็ ไปเรียนมานะครับผม ก็สนุกดีครับผม พี่กรีนนะครับ เป็นครูสอนร้องเพลงที่ สุดยอดมากครับผม ใครอยากเรียนร้องเพลงนะครับ ไปเรียนกับพี่กรีนได้นะครับ <laughs> วันนี้ผมเรียนร้องเพลงของ เออก่อนหน้านี้ก่อนเอ่อ ที่ผ่านมาผมจะเรียนเป็นแบบ เอ่อเหมือนงานอีเวนต์ผมจะไปออก ใช่ไหมผมก็จะเรียนร้องเพลงนั้นๆอืมแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เรียนร้องเพลงในอีเวนต์แต่ว่าเรียนเป็นแบบ เอ่อ เหมือนเรียนเทคนิค ใช่แล้วก็แบบ ให้ร้อง เพลงแบบที่เราอาจจะไม่ได้เอาไปร้องในอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการเหมือนแบบเสริม เสริมเทคนิคของเรา skill ในการร้องเพลงอะไรต่างๆเนี่ยแบบเพลงที่มันมีแบบทั้งเสียง ต่ำเสียงสูงเสียงหลบเยอะๆอะไรพวกเนี้ยครับผม ผม วันนี้ผมร้องเพลงของ Billkin นะครับ มิสเตอร์ Everything ครับร้องยากมากผมแบบร้องไม่ถึงอ่ะ <laughs> แต่ก็โอเคครับ ค่อยๆเรียนรู้ไป <laughs> มันร้องยังไงนะ ดูแลเธอทุกอย่าง ไม่ใช่ใครไหนไกล ฉันรอมานานแล้ว โอเคประมาณ <laughs> จำไม่ได้นะครับผม ไปอุดรมาเป็นไงบ้างไม่ใช่ผมไปอุบลมา ผมไปอุบลนะครับเพราะว่า เอ่อมีพี่ที่อยู่ที่นั่นนะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบ ถ้าว่างๆก็เหมือนแบบมาเที่ยวได้เดี๋ยวเขาพาเที่ยวอะไรอย่างนี้ แล้วผมก็ ว่างพอดีใช่ไหมผมก็เลยบินไปกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็ ไปแบบพวกร้านคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรพวกนี้ครับผม ไปแค่แบบสองวันหนึ่งคืนเอง อืมแล้วก็แบบไปกินพวก ร้านอาหารที่แบบ ที่ดังๆในแบบอุบลอะไรเงี้ย แต่คือไปกินแบบร้านเวียดนามอะไรเงี้ยนะ <laughs> ไม่ได้ไปกินแบบร้านอีสานเลย แล้วก็ อืมก็ไปเรื่อยๆเลยกินขนมร้านเค้กอะไรพวกเนี้ย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไปไหว้พระหรืออะไรครับผมแค่แบบ ไปเล่นๆอะไรก็กลับ อ๋อโอเคแล้วก็ วันที่สี่ผมมี งานเปิดนะครับผมที่เซ็นทรัลบางนานะครับงาน Denim Fest at Central บางนานะครับ ก็มาเจอผมได้นะครับผมผมจะรับบทเป็นนายแบบท่านหนึ่งนะครับผมก็ เดินแบบนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปซ้อม blocking ดู แล้วก็ มีร้องเพลงหนึ่งเพลงนะครับผม เพลง เอ่อ <laughs> เพลงอย่างนี้ครับผม อย่างนี้ครับ สวัสดีครับคุณจูน นายอ้อนอ่ะเราจะไม่ไปได้ยังไงใช่ไหมครับผมผมมาอ้อนขนาดนี้แล้วก็ต้องไปนะครับผม มาเจอได้นะครับผม แล้วก็วันที่ห้าผมมีไลฟ์กับ อ่า Lazada นะครับผมของ Ally นะครับผมกันแดด Ally ก็มาเจอกันได้ในไลฟ์นะครับผมแล้วก็มีงานเปิดอีกงานหนึ่งนะครับน่าจะวันที่ยี่สิบสองที่สยามนะครับตรงบิวเทรียม ก็มาได้นะครับมาเจอกัน คิดว่าที่เซ็นทรัลบางนามีรวมพลอืมมีรวมพลด้วย แล้วก็ ของแอลลี่ที่บิวเทรียมก็มีรวมพลด้วยเหมือนกันนะ ถ้าผม ไม่ผิดพลาดนะข้อมูลไม่ผิดพลาด แต่ได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ มาเจอกันได้นะครับผม แต่มาเจอกันวันที่สี่ก่อนนะครับ มีคนทายว่าเฮอร์ไมโอน้อง เฮ้ย เฮ้ยมีคนทายว่าเอาปากกามาวง มีคนทายว่าโดนัทยังมีรู <laughs> ใช่ครับผมก็ งานก็อีก สามวัน นะครับผมมาเจอกันได้ครับ ชาวบางนา ชวนพ่อแม่พี่น้องมาเจอผมได้นะครับ <laughs> ใจ ไม่เจอจ่ายเลย โอไม่โอบิลกิน มีพ่อผมกินกาแฟหรือยังกินเรียบร้อยแล้วครับผม กิน <laughs> กินไปสามแก้วครับ แต่เดี๋ยวผมก็หลับครับ เพราะว่า ผมเป็นคนที่กินกาแฟแล้วก็หลับอยู่ดี ตอนนี้ผมแบบผมยาวมากดูดิ ผมอยากตัดแล้วเนี่ย มันทิ่มตาตลอดเวลาเลย อืม อ๋อ เออกรกฎาก็ ก็วันที่หนึ่งใช่ไหมครับผม Once in a Lifetime ของ Cinderella นะครับผม ก็มาเจอกันได้ครับผม แล้วก็มีงานต่างจังหวัดด้วย เดือนกรกฎาคมนะครับผม <laughs> ก็รอประกาศนะครับ ซินเจ้า ซินเจ้า อุ๊ย สปอย <laughs> สปอยหมดไม่สนลูกใครทั้งนั้นครับผม <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านะ อืม ก็มีเรียนกับพี่กรีนอีก <laughs> เรียนไปเรื่อยๆครับผม พี่กรีนสอนสนุกนะ แบบมันไม่เครียดอ่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ Plan เที่ยวเหรอ จริงๆแผนเที่ยวก็มีนะ มี ผมว่าจะไปกับที่บ้านเนี่ยแหละ ช่วงแบบ น่าจะกรกฎานะ อืม แต่ยังไม่รู้เลย เพราะว่าผมอยากไปเที่ยวแต่ว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็เลยยังไม่แน่ใจนะครับ ผมพี่บอมยาวจนทิ่มใจหนูเลยค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบไปตัดเลยครับ <laughs> เที่ยวให้สนุกนะ <laughs> ยังไม่รู้เลยครับว่าจะได้ไปหรือเปล่า ใช่ ถ้าแบบฝนมันตกเยอะอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ได้ไปครับ เวียดนามเหรอ เวียดนามก็น่าไปนะ ผมไม่เคยไปเวียดนามเลย แต่ว่าเคยกินแต่อาหารเวียดนาม Love you from India. Hi. Hi Indian fans. กรกฎากรกฎาไปเที่ยวไหนดีครับ มีที่ไหนน่าไปบ้าง อันยองฮาเซโย ไปเกาหลีเหรอ เกาหลีผมไปบ่อยมาก ไปประมาณห้าครั้ง เพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่นั่น แล้วก็เพื่อนแบบพาเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ไปทีไรก็อยู่แต่ในโซล เคยไปปูซานครั้งหนึ่ง ก็โอเคนะครับ สนุกดี ผมชอบแบบสตรีทฟู้ดของเกาหลีมากเลย มันแบบอร่อยอะฮอตต็อกใช่ไหมครับโฮต็อกหรืออะไรสักอย่างผมเรียกไม่ถูก มันแบบเป็นเหมือนแพนเค้กหรือเปล่า แล้วข้างในมันแบบใส่ถั่วอะไรสักอย่าง อร่อยดี ฮอกไกโด โอ้ฮอกไกโดไม่เคยไปเลย น่าจะเย็นๆหรือเปล่า สิงคโปร์ สิงคโปร์เคยไปแล้วครับผม ก็โอเคนะ คล้ายๆแบบกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเลย เดินทางสะดวกมาก เพราะว่ามันเป็นแบบ เกาะเล็กๆนะครับผม ก็ ก็โอเคนะ อาหารก็คล้ายๆเมืองไทยอะไรเงี้ยแบบ พวก ข้าวมันไก่หรือเปล่า บากุเตอะไรพวกเนี้ย อืม โตเกียวเหรอ ไปไต้หวัน อืม ไต้หวัน ไต้หวันคือที่ที่ผมคุยกับที่บ้านเนี่ยแหละว่าจะไป แต่ยังไม่รู้เลย แบบ ไปไทเปอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวมีพี่ที่รู้จักเขาอาจจะแบบ เอ่อขับรถแบบเช่ารถ แล้วก็แบบขับกัน ไปเที่ยวกันเองอะไรเงี้ย แต่ว่า ดูก่อน Can you say hi? Hi. Hi. ไปทัวร์กินใช่ไหม ใช่ครับ ก็ ไปแบบ เปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างงี้ คงไม่ได้แบบช้อปปิ้งอะไรหรอก เพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยช็อป ไปส่วนมากก็แบบ เปลี่ยนบรรยากาศเดินเที่ยวเล่นอะไรอย่างงี้ ถ่ายรูป <laughs> อะไรอ่ะ อยากเป็นสิวตัวน้อย บนจมูกพี่บอมจัง ทำไมอ่ะ จิ่วเฟิน ไปไต้หวันต้องไปจิ่วเฟิน กับเกาะแมว คืออะไรครับ <laughs> มีเกาะแมวด้วยเหรอ <laughs> คิดแค่ว่าแบบ ไปไทเปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกิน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 อะไรเงี้ย เต้าหู้เหม็น พรจากพระเจ้าตากเริ่มทำงานแล้ว แมวต้องไปเกาะแมว หึ <laughs> เออ รอดูซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ครับผม ไปแล้วดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่นะครับผม ไปสวีเดนคืนนี้ ไปครับ Have a safe flight นะครับ <laughs> โอเค วันนี้ผมก็มาเชิญชวนทุกคนนะครับผม มาเจอกันในวันที่สี่นะครับ ที่เซ็นทรัลบางนา อืม แล้วก็วันที่ห้ามีไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ มาเจอกันได้นะครับ อย่าเพิ่งไป โอเค อีกห้านาทีก็ได้ มา มา ถามมาสิ ถามมาสิ อย่าให้เงียบสิ อืม ผมช็อตอยู่เนี่ย ผมไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ชุดที่ไลฟ์งานล่าสุด เซ็กซี่ไม่ไหว ใช่ครับ ไม่ไหวเลยครับผม มันแบบ มันเกินไปนะครับผม เป็นชุดที่ อืม ทำให้นึกถึงชุดแดงงานอาสาเลย แต่นี้แรงกว่านะครับผม เพราะว่าผมแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างนี้แบบ เพราะว่าไลฟ์ของซินเดอเรลล่าครั้งแรกผมแต่งแบบชุดสีฟ้าฟ้าใช่ไหม แบบเรียบร้อยมาก โอ้โห ชุดแบบติดถึงนี่เลย แล้วพอมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งคือแบบมาเจอชุดจริงผมช็อกเลย เป็นแบบข้างในเป็น see-through นะครับ เป็น bodysuit ข้างในอ่ะ <laughs> ผมเห็นแล้วผมแบบถามพี่พี่มดเจ้าของแบรนด์เอาจริงปะเนี่ยพี่พี่ให้ผมใส่ชุดนี้จริงเหรอ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าเขาเตรียมมาแล้วนะครับผมผมก็มา <laughs> วันนั้นน่าจะมีมีชุดหนึ่งเป็น bodysuit กับอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นแบบชุด see-through เหมือนกันแหละ อืม แต่ว่าสุดท้ายใส่เป็นตัว bodysuit แทนนะครับผม อืม <laughs> แล้วก็ชุดหนังนะครับผม โอ้โห หนักมาก ชุดหนังกางเกงหนังแบบหนักมาก แล้วก็แบบรองเท้าแบบ เป็นรองเท้าบูทใหญ่ๆนะครับผม แต่ว่าทุกคนน่าจะไม่เห็น ไม่ไหวเลยอ่ะ โป๊มากอ่ะ แต่เดี๋ยวใส่อีกเนาะ <laughs> ตัวแล้วแต่งตัวว่าแบมแบม <laughs> โป๊เกิน มามีไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> บอดคาสต์หรอ ไอ จี บอดคาสต์หรอ อืม ผมเห็นคนเล่นอยู่นะ แต่มันคือแบบคุยคนเดียวใช่ไหม อืม ปกติผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรอยู่แล้วนะ ให้ผมคุยคนเดียวอะล้างบางมะหมี่ เขาคุยอะไรกันอะ แบบส่งอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ แบบไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> ได้เดี๋ยวไว้ผมลองดูนะ โอเคพอแล้วผมไปแล้ว แล้วก็มาเจอกันนะครับผมที่เซ็นทรัลบางนานะ ผมจะร้องเพลงนี้ เพลงนี้ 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 <laughs> โอเค ก็ ครับผม เจอกันวันที่สี่นะครับ งาน Denim Fest at Central บางนาครับผม เป็นงานเปิด กรุงเทพเดี่ยวครั้งแรกของผมหรือเปล่านะ ใช่ไหม เออ ใช่ <laughs> เกือบลืมนะครับผม ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบงานเปิดที่เป็นงานคู่ใช่ไหม แต่อันนี้เป็นกรุงเทพเดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับ ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ ผมพูดรอบที่สิบนะครับผม เพราะว่าอยากให้มามากๆนะครับ ก็ มาเจอกันได้นะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปแชร์ให้เพื่อนๆชาวหน้าจอดูด้วยนะครับผม <laughs> โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> ลิ้นพันเลย โอเค เจอกันนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย